ตำนานกระบี่ตอนที่ 89 กลางนภามีจันทร์กระจ่าง เจียวตัวที่หนึ่งบอกว่าน้องรองถึงคราวที่เจ้าต้องเสียสละแล้ว เจียวตัวที่สามหัวเราะลั่น <laughs> เจียวที่ตัวที่สองใช่ว่าจะหลอกกันได้ง่ายๆเหมือนเจียวตัวที่สามหลังจากพิจารณาดูจี้เซียวโดยละเอียดอยู่ครู่หนึ่ง มันก็เอ่ยอ้างเหตุผลออกมาเต็มปากเต็มคำไม่ได้พลังปราณทั่วร่างของเขาปั่นป่วน มี ทีท่าว่าจะ ท้นทะลักออกมาหากรับเอาพลังเข้าไปมากเกินจนหล่อหลอมไม่ทัน แทนที่การมอบยานอสูรให้เจ้าจะเป็นการช่วยเหลือเขาตรงกันข้ามกลับจะเป็นการทำร้ายเขา ไม่ว่าเช่นไรเขาก็มีคู่ร่วมบำเพ็ญอยู่ไว้คู่ร่วมบำเพ็ญของเขาช่วยเขาปรับทางเดินชีพจรจัดการกับพลังปราณภายในร่างพักฟื้นอีกสักระยะถึงตอนนั้นเพียรบำเพ็ญของเขาย่อมก้าวหน้ารวดเร็ว เจียวตัวที่หนึ่ง เหมือนจะจริงอย่างที่เจ้าว่าช่างเถอะ พวกเราจัดการส่งพวกเขาสองคนไม่สิสองคนหนึ่งตัวออกไปก่อน ในอกเสื้อของเมิ่งเซหลียังมีเซินโซซ่อนอยู่อีกหนึ่งตัว เสียงร้องของพวกมันดังก้องอยู่ใต้สมุทรกว้างเจียวตัวที่หนึ่งค้อมกายดันร่างของเมิ่งเซหลีกับจี้เซียวขึ้นเหนือผิวน้ำเจียวอีกสองตัวล้อมอยู่ข้างกายมันเขตของพวกมันทั้งสามส่องประกายสีทองวับวาวเปลี่ยนท้องน้ำดำมืดให้กลับกลายสว่างไสว เมิ่งเซหลีคิดร่างอสูรของพวกมันงดงามจริงๆกำยำเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังองอาจน่าเกรงขาม ไม่เหมือนข้าที่แขนลีบขาเล็กตอนที่เซียวสร้างร่างนี้ขึ้นมาเขาเอ่ยปากบอกว่าข้างดงามตกลงมันเป็นความจริงหรือไม่กันแน่เขาก้มหน้ามองดูคู่ร่วมบำเพ็ญที่นอนหมดสติอยู่ในอ้อมแขนอกเสื้อเปื้อนไปด้วยคราบเลือดเอื้อมมือจับชีพจรของอีกฝ่ายดูไม่สนใจเรื่องอิจฉาริษยาอันใดอันน้อยอีก ทั้งหน้าทั้งใจก็มีแต่จี้เซียวเท่านั้นโอ้ยอ่านผิด ไม่สนใจเรื่องอิจฉาริษยาเล็กน้อยอันใดอีกทั้งตาทั้งใจก็มีแต่จี้เซียวเท่านั้น เดิมอีฉีซูกำลังพูดคุยกับเจียวทั้งสามอยู่ที่ริมสระแต่ว่าอยู่ดีๆพวกมันก็เงียบหายไปเสียเฉยๆเขาขยับเข้าไปใกล้ครั้นเห็นผิวน้ำกระเพื่อมไหวขึ้นขึ้นลงลง กระแสน้ำวนเริ่มก่อตัวเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติได้เลาๆพี่กระบี่ท่านคงไม่ใช่จะพาข้าบินอีกแล้วกระมัง ชวามือเรียวยาวขาวผ่องเปียกชื้นข้างหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากกลางกระแสน้ำวนฟาดอยู่ขอบสระหลีชิชูก็ตกใจกระโดดหนีอย่างว่าผีหลอกเมิ่งเสลีกอดจี้เซียวไว้กระโดดพ้นออกจากสระน้ำได้ในคราเดียวเสี่ยวอีไม่ต้องกลัวพอเห็นอีกฝ่ายชัดถนัดตาอีชิชูจากตื่นตระหนกกลับกลายเป็นตื่นเต้นดีใจ พี่เมิ่งท่านกลับมาแล้วพูดแล้วเรื่องมันยาววันหน้าข้าค่อยเล่าให้เจ้าฟัง ยังไม่ทันพูดจบเงาร่างของเมิ่งเซียหลีก็ปรากฏอยู่นอกรัศมีหลายสิบจังอีชิชูไล่ตามไปได้แค่สองก้าวก็ถูกเจียวตัวที่หนึ่งปรามไว้ เรื่องราวของพวกเขาคู่ร่วมบำเพ็ญเจ้ายุ่งอะไรกันฮะทว่าอริยะกระบี่เหมือนจะได้รับบาดเจ็บอีชิชูจิตใจร้อนรุ่มกระสับกระส่ายเขามีคำถามมากมายอยากจะถามแต่เมิ่งเซียหลีไปมากระทันหันพูดกับเขาก็แค่ไม่กี่คำเท่านั้นเจียวตัวที่สองบอกว่านั่นเขามาเรียกบาดเจ็บเด็กโง่เจียวตัวที่สามปาดน้ำตาน้อยใจจี้เซียวยังไม่ได้เห็นการเสียสละของพวกเรากับตาเลย อีชูบอกอย่างไรข้าก็ต้องไปดูสักหน่อยเมิ่งเซียหลีอุ้มจี้เซียวเข้าไปในห้องนอนของเสี่ยวทิงอินก่อนปิดประตูเขาคว้าเสินโซออกมาจากอกโยนมันออกไปบนบงโค้งข้ามพ้นกำแพง เสี่ยวอี้ช่วยดูแลมันแทนข้าด้วยอีชิชูรีบตามมาเห็นเข้าพอดีเขารีบรวมลมปราณพุ่งร่างออกไปพร้อมยื่นมือทั้งสองข้างออกเซินโซตกลงสู่อ้อมแขนของอีชิชูอย่างนิ่มนวลฝ่ายหลังส่วนฝ่ายหลังทันทีตกลงมาก็ตาใหญ่มองตาเล็กทันใด อีชูอยากร้องไห้แต่กลับไร้น้ำตาเจ้ามันตัวอะไรกันหรือเซินโซยังไม่ทันเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นมันเอียงคอแสดงท่าทางงุนงงยิ่งกว่าหื ก่อนสิ้นชีพจี้เซียวพำนักอยู่ในห้องเพียงลำพังแต่ละปีกว่าจะได้พบหน้าคู่ร่วมบำเพ็ญสักครั้งก็มิใช่ง่าย เสี่ยวทิงอินพำนักอยู่ยังเรือนพำนักข้างเมิ่งเสลีมีเพียงลานกั้นขวางกลางคืนต่างฝ่ายต่างนั่งอยู่บนหลังคามองเงาร่างใต้แสงจันทร์ของอีกฝ่าย พูดคุยเรื่องฟ้าดินถกวิถีมรรคากัน เมิ่งเสลีเองก็อยากอุ้มอีกฝ่ายขึ้นไปนอนบนตั่งเตียงของตนทว่าทำเช่นนั้นออกจะเหมือนคิดฉวยโอกาสเอาเปรียบชาวบ้านตอนอีกฝ่ายกำลังตกอยู่ในอันตรายเกินไปอยู่สักหน่อย เขานอนอยู่ข้างจี้เซียวเก็บความคิดสับสนรวบรวมสติแนบหน้าผากเข้าหากัน แบ่งจิตตระหนักรู้สายหนึ่งออกมาอย่างระมัดระวังแทรกเข้าไปในห้วงสำนึกของจี้เซียวช่วยจัดการสะสางพลังปราณที่ปะทุอยู่ในร่างของอีกฝ่ายวิธีการเช่นนี้แฝงไว้ซึ่งอันตรายอยู่ไม่น้อยหากเป็นคนอื่นอาจถูกจิตแข็งแกร่งของจี้เซียวโจมตีกลับอย่างเบาก็จิตตระหนักรู้สั่นสะเทือนอย่างหนักอาจทำให้สูญสิ้นสติปัญญาโชคดีที่ก่อนแดนสนธยาพังทลายทั้งสองเคยแลกเปลี่ยนจิตตระหนักรู้กันมาก่อนดังนั้นจี้เซียวจึงไม่ได้ต่อต้านเขาเมิ่งเซียหลีระมัดระวังยิ่งยวดจิตตระหนักรู้ของเขานั้นไม่ต่างอันใดกับใยแมงมุมกลางสายลมสั่นไหวอย่างเชิงแผ่วเบาเมื่อครู่ตอนแง้มเปิดจิตตระหนักรู้ของอีกฝ่าย เพียงชั่วพริบตาก็ถูกพลังมหาศาลสายหนึ่งโหมซัดกลืนหายไปคล้ายเรือไม้ที่ถูกพายุฝนฟ้าคะนองขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆ เขาพ่นลมหายใจออกมากราหนึ่งเตรียมความพร้อมรับความเจ็บปวดทว่าพลังชวนประหวั่นนั้นจู่ๆก็กลับกลายเป็นผ่อนคลายโอบล้อมเขาไว้อย่างนุ่มนวล จี้เซียวแม้จะหมดสติทว่าจิตใต้สำนึกกลับคอยยั้งพลังไว้คอยจะเกรงจะทำร้ายเขาบาดเจ็บครั้งตระหนักได้รู้ถึงจุดนี้จิตใจของเมิ่งเสี่ยวหลีก็สงบนิ่งลงเป็นอันมาก เขาค่อยๆขยับลึกเข้าไปในจิตหนักรู้ของจีเซียวหากเทียบชีพจรเป็นทางน้ำ ลมปราณเป็นกระแสธารแรงปะทะของพลังหลายสายในร่างของจีเซียวย่อมไม่ต่างอันใดกับกระแสน้ำ ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกระเพื่อมสาดซัดไม่หยุด จิตตระหนักรู้ของเมิ่งเสี่ยวหลีแผ่วเบาอ่อนโยนไม่ต่างอันใดกับลมวสันต์ค่อยๆแทรกเข้าไปยังทางน้ำคับแคบ เปลี่ยนสายน้ำที่ไหลย้อนกระแสให้กลับไหลตามกระแสก่อนจะปลีกตัวดำดิ่งสู่สายถัดไป วิธีการจัดการสะสางไปทีละเปราะเช่นนี้ไม่ต่างอันใดกับชักจูงสายน้ำนับร้อยพันให้ไหลรวมลงสู่ทะเล ปราณของจี้เซียวค่อยๆสงบนิ่ง ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าใดเมิ่งเสี่ยวหลีรวบรวมจิตมุ่งมั่นครั้นไปถึงยังส่วนลึกสุดภายในจิตตระหนักรู้ของจี้เซียว เขาก็เริ่มตระหนักได้ว่าพลังปราณของตนไม่เพียงพอมนุษย์บำเพ็ญเพียรการฝึกฝนจิตตระหนักรู้ให้เข้มแข็งถือเป็นเรื่องจำเป็น แต่ว่าเขาเพิ่งเป็นมนุษย์ได้เพียง3 ปีก่อนหน้านี้เขาเป็นอสูรพึ่งพาก็แต่พรสวรรค์ทางสายเลือดร่างกายและพลังอันแข็งแกร่งจิตตระหนักรู้ของจี้เซียวก็คือมหาสมุทรที่มีหิมะโปรยปรายคลื่นน้ำสีเขียวกระเพื่อมไว้ไม่หยุดหิมะบางเบาละลายทันทีที่ตกถึงท้องทะเล เมิ่งซีหลีรู้สึกว่าตัวเองราวกับตกลงสู่ห้วงฝันเขาพิจารณาไปรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น ลมสายหนึ่งพัดผ่านเกล็ดหิมะตลบม้วนกลายเป็นเงาร่างของคนผู้หนึ่งปรากฏอยู่ที่ริมทะเลเขามองเห็นหรือควรต้องบอกว่าเขาสัมผัสได้ถึงจิตของจี้เซียว มิได้อยู่ในร่างของเสี่ยวทิงอินผู้เป็นศิษย์หากแต่เป็นแรกพบในเมืองหันเหมินอริยกระบี่ผู้ช่วยชีวิตเขาไว้ในแดนนอกพิภพ จิตวิญญาณก็เกิดเป็นรูปร่างอยู่ในจิตสำนึกได้เช่นนี้ดูท่าคงไม่มีอันตรายอะไรแล้วจริงๆ ไม่ทันรอให้เขาได้ถอนหายใจ ลองชักเท้าถอยกลับจิตตระหนักรู้ของอีกฝ่ายก็ราวกับลำธารไหลรินแทรกซึมเข้ามาในจิตสำนึกของเขาจี้เซียวช่ำชองกว่าเขาหลายเท่ายามจิตวิญญาณของคนทั้งสองผสมผสานเข้าด้วยกันจิตตระหนักรู้ของเมิ่งเซียหลีก็ถูกอีกฝ่ายชักจูงจิตวิญญาณกลายกลับสู่ร่างเดิม นั่นก็คืออสูรเพียงพรตัวน้อยตัวหนึ่งในจิตสำนึกของจี้เซียวมันกระโดดตัวลอยขึ้นไปอยู่บนไหล่ของอริยะกระบี่ ถูกร่างเข้ากับลำคอของเขาอย่างมีชีวิตชีวา จี้เซียวอุ้มอสูรเพียงพรไว้ในอ้อมแขนถือหวีไม้เบื่อพิรุณไว้ในมือ ซี่หวีเรียงถี่ติดกันแปรงขนจากลำคอไปจนถึงแผ่นหลังเรี่ยวแรงกำลังพอดี อสูรเพียงพรรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวมันส่งเสียงครางออกมาเบาๆก่อนจะพลิกตัวเผยเห็นท้องอ่อนนุ่มเขาไม่อยากนึกถึงอะไรทั้งสิ้นเพียงแค่เพียงเวลาจะหยุดอยู่เพียงเท่านี้หวังแค่เพียงเวลาจะหยุดอยู่เพียงเท่านี้ ในเวลาเดียวกันเมิ่งเซี่ยหลีก็อดครางออกมาไม่ได้ส่วนลึกของจิตสำนึกรู้ถูกอีกฝ่ายรุกล้ำ ความรู้สึกลุกล้ำพุ่งโจมตีตรงเข้าใส่จิตวิญญาณของเขาทั้งอ่อนโยนทั้งถาโถม ระลอกแล้วระลอกเล่าทำเอาเขาอ่อนระทวยไปทั้งตัวไม่อาจต้านทาน ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าใดเขารู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปยังถ้ำที่อยู่ริมบึงในแดนสนธยาขณะเดียวกันก็คล้ายกลับไปยังเป็นตอนเป็นอสูร คอเกลียสนิทสนมอยู่ในอ้อมแขนของจี้เซียวสลึมสลือหลับไหลไม่รู้ตัว ดึกสงัดเมิ่งเสลีค่อยๆตื่นลืมตาเห็นแสงจันทร์สีเงินยวงลอดผ่านหน้าต่างฉลุลายเข้ามาภายใน เงาไม้ส่ายไหวอยู่บนผนังสีขาวดวงตาของจี้เซียวอยู่ใกล้แค่คืบ ใจของเมิ่งเซียหลีสั่นไหว เขาเงยหน้าขึ้นหายใจรดดวงตาปิดสนิทของจี้เซียวเบาๆยอดเขาฉางชุนจันทร์กระจ่างกลางนภาแสงสีเงินยวงจับอยู่บนต้นไม้ใบหญ้า ลมวสันต์พัดโชยดอกท้อผลิบานนอกยอดเขาฉางชุน ลมพัดโถมถาเมฆาคล้อยเคลื่อนพายุฝนฤดูร้อนกำลังจะมาเยือน ขอบคุณครับ จบตอนนะครับ ขอบคุณ